สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สายๆของวันเสาร์วันนี้เราก็ ทำคลิปเพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับชาววัวนะครับ นี่ครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือ แปลงมันสำปะหลังนะครับตอนนี้ ร่องรอยของวัวนี่ลงมานะครับ ก็ฝากเตือนไปยังคนที่เลี้ยงวัวนะครับ ก็อย่าปล่อยปละละเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู อาการของวัวที่กินยอดมันสำปะหลัง ครับนี่กินเป็น ไร่ๆเลยครับ ก็เห็นใจเจ้าของสวนมันนะครับตอนนี้ ปลูกมันก็อยากได้มันยิ่งราคามันแพงด้วยช่วงนี้ ความเสียหายครับ ประเมินค่าไม่ได้เลยครับนี่ แทบเป็นลมครับนี่ โอเคฝากเตือนไปยังพี่น้อง ชาววัว เสียงครวญจาก ชาวสวนมันนะครับ นี่ความเสียหายนับ เป็นไร่ๆเลยครับตอนนี้ ครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู ไปดูอาการ ของวัวครับ หลังจากที่เข้ามาเหยียบย่ำแล้วก็กิน ยอดมันสำปะหลังเนี่ยครับ ที่ปลูกได้ไม่กี่เดือน ครับ นี่ครับ คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับ เผื่อท่านที่ดู ดูคลิปนี้ ก็ นำไป วิเคราะห์ดูเองแล้วกันครับ วิเคราะห์เอาเองนี่ครับ ความทุรนทุรายเห็น ขี้แตกขี้แตนครับ แต่เรายังไม่เห็นวัว ครับ ครับผม ท่านผู้ชม นู่นอยู่ไกลๆเท่านั้น นอนหมดฤทธิ์แล้วครับตอนนี้ นี่ก็หลังจากพี่น้องแจ้งไปที่เมื่อเช้านะครับ เราก็มาดูสาเหตุครับ นี่หลักๆเลยครับ ครับก็สงสารทั้ง เจ้าของวัวและสงสารทั้งวัวครับ ครับนี่ ก็ท้องอืดครับ เนื่องจากกินยอดมันสำปะหลังไปเยอะครับ อาการที่เห็นครับ ก็สงสารครับ ครับเพื่อนๆคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ครับ ว่าจะรักษายังไงครับ ให้หายครับ อาการแบบนี้แล้ว นี่ไม่ได้เป็นตัวเดียวครับ เป็นหลายตัวแต่ตัวอื่นเนี่ยลุกไปได้ครับ แต่ตัวนี้ลุกไม่ได้แล้วครับ นอนอยู่ครับ ท้องอืดเลย ขี้ไหลเลยเลือดไหล ครับ ก็หายใจหายใจโรยรินแล้วครับนี่ ครับก็แสดงความเสียใจไปยังเจ้าของวัวด้วยครับ ครับผม ก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ